ดูตรงแยกนี้หน่อยละกันค่ะแยกนี้เป็น10ศพแล้วนะ
ครับ อือฮึ
คนตายเป็น10ศพแล้วแล้วเรียกว่าแยกวัดใจ
ครับ
ปาเจโร่คิดว่าฉันก็จะไปฝั่งเก๋งฟ้าฉันก็จะไปเหมือนกันมาบวกกันกลางแยกพอดีเลยค่ะ
อะฮะ ครับ
นี่คือภาพจากร้านค้าค่ะมันอาจจะไม่ได้เห็นจังหวะแบบชนกันจังๆนะแต่หลังจากชนแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมนี่ปาเจโร่นู่นลงไปแล้วแล้วก็เก๋งฟ้าคันนี้มาแล้วค่ะนี่แหละรถทั้งสองคันเกิดอุบัติเหตุมาเจอกันกลางแยกมาบวกกันกลางแยกพอดีนะคะนี่เป็นสี่แยกอยู่ในซอย5สาย11ที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองค่ะรถฝั่งหนึ่งเป็นรถเก๋งสีน้ำเงินอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเป็นปาเจโร่ดูแต่ละคันกันหน่อยนะคะสภาพเนี่ยรถเก๋งโอ้โหตรงคนขับนะคุณคือยุบเข้าไปเลยอะค่ะเนี่ยฝั่งคนขับโดนแบบเต็มๆคนที่อยู่ในรถนั่นน่ะมี4คนทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทีนี้ดูปาเจโร่หน่อยค่ะรถแวนปาเจโร่เนี่ยด้านหน้ายุบไปถึงห้องเครื่องแล้วมีคนขับได้รับบาดเจ็บ1คนรวมคนเจ็บทั้งหมดทั้ง2คันเนี่ยเป็น5คนนะคะกู้ภัยก็ต้องเร่งนำตัวคนเจ็บออกมาจากรถทั้ง2คันแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเจ้าของร้านชำที่เปิดอยู่ใกล้ๆอะค่ะคุยกับคุณทรงสิทธิเดชเล่าให้ฟังบอกว่าจุดตรงนี้นะมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยคิดดูสิเดือนเดือนนึงอะเกิด 4-5 รอบอะค่ะเฉลี่ยเกิดแทบทุกอาทิตย์อะแล้วแยกนี้มีคนตายมาแล้วจากอุบัติเหตุเนี่ยแหละเป็น10ศพแล้วเนี่ยอยากให้หน่วยงานหาวิธีการแก้ไขนะคะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เกิด
ครับ
เกิดแค่เดือนหนึ่งประมาณ4 ครั้งอ่ะ
ตรงแยกนี้ฮะตรงแยกนี้เขาเรียกแยกอะไรอะครับคุณนา
เดือน แยก4แยกซอย5สาย11เสียชีวิตตั้งแต่ผม มาอยู่นี่ประมาณ10 กว่าศพแล้วมั้ง
10 กว่าศพตรงแยกนี้เลยเหรอ
แยกนี้ค่ะจำชื่อไว้แยกซอย5สาย11อยู่ที่ระยองนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.นิคมพัฒนาเนี่ยก็มาเก็บหลักฐานเบื้องต้นไปแล้วแหละเดี๋ยวต้องรอสอบปากคำทั้งสองฝ่ายต่อไปนะคะ
ครับ อะฮะ ครับ เออแต่จริงๆก็มีสัญลักษณ์บนถนนนะคุณนะโอ้โฮีสีแดงใหญ่แบบนี้นะครับ
ม ใช่ค่ะ
คือต้องชะลอแล้วล่ะนะครับ
ใช่แล้วก็มีป้ายหยุดด้วยนะคุณผู้ชมแต่อย่างที่บอกไงคือบางทีพอคนมาแบบเร็วๆต่อให้จะมีไฟสัญญาณกระพริบเหลืองอ่ะ
ครับ อะฮะ
คนก็แบบฉันจะไปฉันจะไปแล้วทั้งสองฝั่งคิดตรงกันก็เลยเจอแบบนี้ค่ะ
ครับ นี่ถึงเรียกว่าวัดใจจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ